หยุด สิไปไหน เออ ไปเลือกตั้ง เลือกตั้งพอมึงบอกเขาเลือกแล้วบ่แล้ว สิไปไหน
ที่ทำดีเรื่อยมาบ่มีเจตนา สิขออีหยังจากอย่างขอแค่ปีละครั้ง ให้อายได้บ่
ต้องการอะไร
ขอโสดสักวันเป็นของขวัญได้บ่เป็นโบนัสรายปีที่ทำดีเพื่อเธอกินเหล้าน้ำมูหลังจากที่บ่ได้เจอ
ทำไรใจเจ็บช้ำจนด้านชา จากเทวดาในร่างมามาลวงหลอก
ดราม่ายังอีก
เหยียบให้จมลงดินเลยใจภาษาความหักเนาเนากันว่าตายเพราะมีมือเศร้ากับคนสันดานเก่าๆ
บ่ฮู้ละ นัดเพี้ยนไว้แล้ว ยังไงก็ต้องไป มึงลองไปดูโลด กูจะเอาผู้ชายมาผสมพันธุ์โอเค นอนนอนกูสีนอนเดี๋ยวนี้แหละ